ก็การประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมเพื่อติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทยในด้านต่างๆ ซึ่งในระยะแรกเริ่ม ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ เป้าหมายใน สิบเอ็ด สาขา โดยในวันนี้จะมีการพิจารณาแผนงานโครงการสำคัญ ที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยในห้วงปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีความสำคัญต่อการผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยเป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้น และขอให้ทุกคนทุกท่านช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่รัฐบาลจะได้นำไปเร่งดำเนินการ ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
เรื่องเรื่องพิจารณาห้าเรื่อง ส่วนวาระที่สี่เรื่องอื่นก็ถ้าหากมีนะครับเรื่องเพื่อพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติส่วนเรื่องเพื่อพิจารณาห้าเรื่องจะมีเรื่องเกี่ยวกับข้อเสนอโครงการของสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องการมอบหมายหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์และการแต่งตั้งกรรมการเพิ่มเติมนะครับมีการแต่งตั้งกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติโดยมีคุณแพทองธารชินวัตรเป็นประธานนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเพื่อทราบ สองจุดสอง นะครับ ที่นำเสนอเอกสารตามเอกสารประกอบวาระนะครับซึ่งเรื่องความคืบหน้าการยกร่างพรบทัดก้าแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการ พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการซีวิลซึ่งรายละเอียด ตามที่ได้มีการนำเสนอนะครับ คิดเห็นอย่างอื่นก็ขอ เรียนเพื่อให้พิจารณาและก็รับทราบครับ
ครับ